หากพูดถึงอีกหนึ่งชนิดกีฬาในการแข่งขันซีเกมทุกๆครั้งที่ผ่านมา ซึ่งที่ไม่เคยทำให้แฟนๆชาวไทยต้องผิดหวัง และไม่มีใครพูดถึงมากนัก นั่นก็คือการแข่งขันวินเซิร์ฟที่ทัพนักโต้คลื่นไทย ไม่เคยทำให้แฟนๆกีฬาชาวไทยต้องผิดหวัง หากย้อนกลับไปเมื่อการแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบหก ที่อินโดนีเซีย ทัพโต้คลื่นไทยคว้ามาได้สามเหรียญทอง บวกกับอีกหนึ่งเหรียญเงิน แบบไม่ให้คู่แข่งได้ลุ้นเลยทีเดียว จากสี่นักโต้คลื่นไทย ทั้งเอกบุญสวัสดิ์ สิริพรแก้วดวงงาม นาวินสิงห์สา และนภาลัยทานใส เรียกได้ว่ามีลุ้นทุกเหรียญทองจากการแข่งขันทุกประเภท แต่การแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด เนปิดอว์เกม ที่ประเทศเมียนมา ในช่วงปลายปีนี้ เจ้าภาพได้จัดการแข่งขันไว้ สาม ประเภท ประกอบด้วย อาร์ เอส วัน เยาวชนชาย อาร์ เอส วัน เยาวชนหญิง และ อาร์ เอส วัน ทั่วไป หากมองเจาะลึกลงไป นี่คือการแข่งขันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ทางเจ้าภาพบรรจุการแข่งขันประเภทเยาวชนลงไป หลังจากที่ทางด้านเอกบุญสวัสดิ์และสิริพรแก้วดวงงาม เป็นนักกีฬาโต้คลื่นในย่านภูมิภาคแห่งนี้ ที่ยากจะไล่ตามทัน เจ้าภาพจึงใช้วิธีนี้ เพื่อเป็นการตัดความหวังสูงสุดของไทยออกไปในประเภท อาร์ เอส วัน ทั่วไป ขณะที่ในรุ่น อาร์ เอส วัน เยาวชนชายและเยาวชนหญิง ถือว่าเป็นโอกาสเปิดกว้างที่สุดสำหรับชาติคู่แข่งอื่นๆ
มั่นใจนะครับว่าเราจะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ แต่ก็ถามลึกๆหนักใจไหมก็หนักใจนะครับ หลังจากเห็นเด็กพม่ามาซ้อมกับเราแล้วเนี่ยดูหน้าตาแล้ว ผมก็ยังไม่เชื่อว่าเขาจะอายุต่ำกว่า สิบหก ปีนะครับ
ในส่วนของสภาพความพร้อมของทัพโต้คลื่นไทย ในขณะนี้ได้รวมตัวฝึกซ้อมกันอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยา เป็นระยะเวลากว่า สิบ เดือนแล้ว สลับกับสมาคมวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทย ส่งนักกีฬาไปแข่งขันในรายการระดับนานาชาติ เพื่อหาประสบการณ์ในการแข่งขันเวทีระดับโลกอยู่เป็นระยะ ทำให้สภาพความพร้อมอยู่ที่เกือบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ตอนนี้เราก็ซ้อมกันมาเต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าการเก็บตัวที่เราผ่านมาเนี่ยสิบเดือนเนี่ยมันได้อะไรหลายอย่าง แล้วก็คือเด็กชุดนี้เราได้ส่งไปแข่งที่โปแลนด์ในรายการชิงแชมป์โลกด้วย ซึ่งเด็กเขาก็ได้ประสบการณ์กลับมาได้แก้กลับมาแก้ไขได้อีกเยอะเลย ซึ่งตอนนี้เด็กของเราเนี่ย มันเหมือนว่าเขาอยากจะแข่งขันแล้ว
เมื่อย้อนกลับไปเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทัพโต้คลื่นไทยได้มีโอกาสไปทดสอบสนามแข่งขันในรายการ วินเซิร์ฟปรีซีเกม ที่จัดขึ้นที่สนามแข่งขันจริงที่เมืองมันทะเล ซึ่งได้สัมผัสกับสนามแข่งขันจริง ทั้งคลื่นลม ตลอดจนสภาพอากาศ ของเมืองแห่งทะเลของชาติเจ้าภาพ ให้คุ้นเคยกับสนามที่จะใช้แข่งขัน
ก็ สภาพสภาพสนามก็ใกล้เคียงกับหาดจอมเทียนที่ผมซ้อมอยู่ครับ คือช่วงแข่งเป็นช่วงเดือนธันวาคือเป็นช่วงหน้าหนาว คือทิศทางลมก็คือแบบมาทิศทางเดียวกับที่ที่จอมเทียนบ้านเราแต่ คลื่นสภาพคลื่นจะใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็อากาศจะเย็นกว่าครับ
คลื่นแรงค่ะ ลมก็แรงค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ว่าคลื่นจะใหญ่ค่ะ ก็กดดันนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทย แล้วก็เป็นผู้หญิงคนเดียวค่ะ
ที่นู่นก็เหมือนประเทศไทยครับ น่าจะร้อนกว่าด้วย คลื่นทะเลเขาใหญ่นิดนึง ก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับ กดดันบ้าง
นอกจากนี้ก่อนการแข่งขันทางเจ้าภาพยังได้ส่งนักกีฬาเข้ามาร่วมเก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกับนักกีฬาไทยอยู่ที่หาดจอมเทียนเป็นระยะเวลาสามเดือนเพื่อได้ร่วมฝึกซ้อมร่วมกับนักกีฬาไทยและเรียนรู้เทคนิคของนักโต้คลื่นไทยความเคลื่อนไหวจากนักกีฬาคนอื่นๆของไทยที่ลงทำการแข่งขันในซีเกมครั้งนี้อย่างไรก็ตามทางสมาคมวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยได้ตั้งเป้าการแข่งขันซีเกมครั้งนี้คือการเป็นเจ้าเหรียญทองเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมาแต่จะกวาดมาได้ครบทั้งสามเหรียญหรือไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างในการแข่งขันซีเกมในช่วงปลายปีนี้
เด็กของเรานักกีฬาของเราเนี่ยมีความโดดเด่นกว่านะครับอันนั้นเรามีความเชื่อมั่นว่า คู่แข่งสำคัญก็คงเป็นเจ้าภาพพม่านะครับอินโดนีเซีย สิงคโปร์นะครับซึ่งก็เป็นคู่แข่งหลักในซีเกมทุกครั้งอยู่ฉะนั้นเราก็จะบรรลุเป้าหมายให้ได้นะครับก็คือกวาดเหรียญทองทั้งสามเหรียญมาให้กับคนไทยแล้วก็ทัพนักกีฬาไทยให้ได้ครับ